สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ค่ะ FC ขอมาว่าลุงพลจะโดนจับไหมนางจับถามให้ในคลิปนี้และพาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์มอติออประเทศแคนาดาท้ายคลิปชมกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC จ้า FC ลุงพลขอมานะคะเป็นห่วงลุงพลเนาะก็เลยขอมาถามว่าถามอีกครั้งได้ไหมว่าลุงพลเนี่ยจะเป็นแพะไหมจะโดนตำรวจจับไหมดูเหมือนว่า ลุงพลจะมีแต่คนแบบ งานเข้าตลอดเลยนะจับผิดแจตลอดนะคะมาดูว่าจะเป็นยังไงค่ะนะคะแล้วก่อนที่ว่านางจะดูให้นะคะนางขอตอบก่อนขออธิบายก่อนนะคะว่าที่นางออกมาพูดว่าปักธูปกลับหัวเนี่ยลุงพลปักเนี่ยเพราะอะไรทำไมถึงปักนะคะ ที่นางบอกว่าน่าจะเป็นพระหรือว่าอาจารย์ผู้ใหญ่ที่ลุงพลเคารพนับถือบอกลุงพลทำนะรู้แล้วค่ะ พอนางไลฟ์จบนะคะนางก็เห็นคลิปหมอปลาเด้งขึ้นมานะคะก็เป็นหมอปลาเป็นคนบอกลุงพลทำค่ะว่าให้ปักธูปกลับหัวแล้วก็ให้กินถ่านอะไรพวกเนี้ยก็เหมือนนางนะเป็นความเชื่อที่หมอปลารู้มาเหมือนนางรู้ที่นางมาพูดนั่นแหละเป็นความเชื่อก็เข้าไปดูคลิปที่นางไลฟ์สดนะว่านางพูดอะไรเนาะนางพูดอะไรก็เป็นความเชื่อว่าให้สิ่งเลวร้ายย้อนกลับไปหาคนที่คิดร้ายคนที่ใส่ร้ายลุงพลนั่นแหละค่ะนะคะเนาะการจุดธูปปักกับหัวแล้วก็คนที่บริสุทธิ์เท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้คนไม่บริสุทธิ์ปักได้ก็ไม่มีผลนะคะต่อไปค่ะมาเช็คดวงให้นะคะลุงพลอีกทีหนึ่งนะคะตาม FC ขอมาว่า สรุปแล้วสุดท้ายลุงพลจะเป็นแพะไหมตำรวจจะจับลุงพลไหมแล้วก็มีถามมาอีกนะคะว่าลุงพลเป็นคนดีไหมอันนี้ไม่ใช่ FC ลุงพลแหละแต่อยากรู้นะคะถามมาเนาะถามมาว่า ลุงพลเป็นคนดีไหมอ่ะมาสรุปมาจับถามกันในคลิปนี้เลยค่ะ นี่ตัวแทนของนางนะคะผู้ถาม มีไพ่อยู่ครบทุกใบนะคะจะถอดออกเฉพาะเลข2กับเลข3เท่านั้น ดำแดงอะไรอยู่ครบหมดนะคะเนาะ อันนี้ที่ถอดออกนะคะอยากให้ดูนะคะที่ถอดออกก็คือ เลขที่ต่ำนะคะตัวเลขที่ต่ำคือนะคะ เลข2กับเลข3นะคะแล้วก็ใบปลอมเท่านั้นนะคะที่ถอดออกเนาะ ต่อมาเช็คดวงกันเลยจ้า แม่นๆตรงๆค่ะสาธุ ค่ะ ต่อมานะคะนึกถึงคำถามแรกเลยนะคะมาลุ้นกันนะคะคำถามแรกเลยนะคะว่า สรุป ลุงพลนะคะจะเป็นแพ้รับบาปไหมตำรวจจะจับลุงพล ไหมนะคะมี FC ลุงพลเป็นห่วงเลยถามมานะคะ หาก ตำรวจนะคะ จะจับลุงพลลุงพลจะเป็นแพ้รับบาปหรือว่าจะโดนจับนะคะ ก็ขอให้ออกมา เป็น สีดำเลยค่ะหากลุงพลจะโดนจับนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะขอให้ออกมาเป็นสีดำแต่ถ้าลุงพลนะคะปลอดภัยไม่โดนจับแน่นอนนะคะผ่านฉลุยนะคะ ไม่มีโดนจับไม่มีเป็นแพะรับบาปนะคะให้ออกมาเป็นสีแดงแม่นๆตรงๆเจ้าค่ะสาธุ ปู่เจ้าย่าจ้า มาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าลุงพลเนี่ยสรุปแล้วจะเป็นแพะรับบาปไหม หากเป็นนะคะสีดำหากลุงพลปลอดภัยไม่เป็นอะไรนะคะไม่โดนตำรวจจับนะคะสีแดงแม่นๆตรงๆเจ้าค่ะ สีแดงค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เป็นจริงดังที่พูดนะคะเขาจะไม่โดนตำรวจจับนะคะเนาะตำรวจเนี่ยค่ะเขาจะไม่จับแน่นอนนะคะตำรวจจะไม่จับแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ FC ของลุงพลนะคะที่ถามมาหวังว่าจะสบายใจนะคะนางถามให้แล้วนะเพราะว่านางก็ถามเกี่ยวกับลุงพลหลายรอบแล้วนะคะอย่างเช่นว่าลุงพลฆ่าน้องชมพู่หรือไม่ก็ถามหลายรอบก็ไม่ใช่นะคะ เนาะแล้วก็ถามว่าลุงพลเป็นจะพ้นเคราะห์ไหมในคลิปนั้นก็บอกว่าพ้นเคราะห์แล้วคลิปนี้ก็มาถามให้อีกนะคะอยากรู้มากอ่ะก็ตอบให้นะคะเอาใจ FC ลุงพลหน่อยเนาะ นะตอบให้แล้วนะว่าตำรวจไม่จับแพะไม่จับลุงพลค่ะนะคะไม่เอาแพะนะคะเนาะจะเอาตัวจริงนะ
วิดีโอฮัลโหล
Bonjour.
โอ้ยตัวอะไรสอแตง
Jardin botanique.
สอแตงปัตตานี
Montréal.
มันเดียว สวยงามมาก <laughs> จ้ะเราไปดูสวนกันเลยค่ะพี่น้อง สวยๆจ้ะ Goodbye.